ใครต่อคะ ใครต่อ ใครต่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม อยู่กับอารยา
โอ้โหอ้าว
อืม
ไม่ได้อยู่กับแม่ตาใช่ไหม
ไม่
อ่ะอารยา
โอเค อารยาต่อค่ะ
ขอให้ทำหนึ่งนะ
อารยาต่อเล่นเกมกัน
แล้วขอให้อะไรไม่
เอออะไรกันนะ
ค่ะเล่นเกม สอ
สอ
สอง
ง
ง
อารยาเกือบแล้วลูกหนึ่งสองอยู่ตรงสีแดง
อุ้ย หนึ่ง
สองอยู่ตรงไหน เกือบได้ขึ้น
อืม
อยู่กับหนู
บันไดแล้วใช่ไหม
อยู่กับอืมอืมใช่อ่ะ
โอเค อ่ะแม่
ไปไม่
แม่
แม่จิ๋วค่ะ
ใคร โอ
ส
สาม
้
าม
หนึ่งสองสามอะไรเนี่ย
โอ้แม่จิ๋วอยู่ข้างหลังเพื่อนเลย อ่ะแม่ตาบ้างนะแม่ตาบ้างนะ
ยังไม่ทำสองในโชคดีมากเลยนะ
แม่ตาได้เลขอะไรสองหนึ่งแล้วก็ขึ้นนี้ใช่ไหมอ้าเย้แม่ตาได้ขึ้นมายี่สิบสี่แล้วโว้โอเคเบลิซา
สอง จะขอให้ทุกคนลงไป
ว่าสาม
สามโอเคเมซ่าถึงไหนอ่ะ
เออหนึ่ง
หนึ่ง สองสาม
ใช่
อ่าถึงเลขไหน
อ่ะ
เย้
อาจารย์
อาชานครับ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ เออหก
แล้วพอนี้คำศัพท์
ห้า
แมลงปลอแน่เลย
แมงไม่ใช่
หนึ่ง
แมงอะไรก็ไม่รู้
อ่าหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เฮ้ยอ่าโอเคอ่ะไปต่อค่ะ
อืม
ไปต่อไปต่อ
อ่า
อารยา
อะไรยะ
โอ้โห โอ้โห
อะไร
ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
อะไร
โอ้โห
ไกลเกินไปไหมลูก
อ่ะ
นั่นลง
เลขอะไร
หล่นไปข้างล่างไหมเนี่ย
เลขอะไร มาแล้ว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 
สี่
สี่เลขสี่อ่ะไปหัวใจของอารยาต่อไป
อ่ะเอามาให้แม่
หนึ่งสอง
สามสี่โอเ
สามสี่
อ่ะให้แม่หรอกพี่ชัน
ค
หก
ของแม่ขอแค่สองก็พอนะ
เอาแม่แม่ โอ้ห้าไป
ห้า
แม่
ต่อ
หนึ่ง
ถ้าสอง
เลย
สองสามสี่ห้า
ยังไงก็ไม่ได้เชนอะไรมาก
โอเค อ่ะแม่ตานะทีนี้นะแม่ตานะห้าโอ้ไปทางไหนน่ะ
เดี๋ยว
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอุ้ยเกือบแล้ว
อืม
เกือบจะได้ขึ้นบันไดอีก
เออ
ถึงแปดสิบห้าเลย
ใช
เอาไปต่อไป่ต่อ